พูดดิ
พูดเลยพูดเลย
อ้าว ไอหองนี่บนตีนเนี่ย
เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างบ้าน คอยดูนะครับ
ในไมค์ครับ
โดยมีผู้ช่วยก็คือผมอนิเมะ
เด็กบ้าอนิเมะนะครับ
เด็กบ้าอนิเมะคิโดะนะคะ
แขกรับเชิญมัน
แล้วก็ เด็กบ้าอนิเมะอีกคนก็คือทาคาเนะนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยทำไงก่อนครับ
อุ้ยรูปหัวใจนี่หว่า ไอ้บ่อน้ำตะเกีย
เดี๋ยวนะไหนไปดูดิไปดูดิ
ไหน
ไปดูน้ำพูดใจดิ
โอ้ยหัวใจ
เย็ด พูดใจไงวะ
หัวใจพ่อไง
ประเทศไทยไง
นี่ครับ
เริ่มจากวางไม้เก็บแมงไม่สอนเลยมั้งเนี่ย เริ่มจากวางไม้4บล็อก
สี่บล็อกนะครับ วางไม้สี่บล็อกทำ
แล้วแมงก็วางใหม่
นี่นะครับ อันนี้ก็สี่บล็อกเหมือนกัน
แล้วบอกพุ่งเป็นที่อะไรกัน
เอ้ยมึงเบาๆหน่อยดิ
อ้าว
คนเจ้าของแคสเกม
ครับทำเป็นเหมือนแบบ ยังไงดีครับคุณเมย์
รูปพีระมิด
พีระ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วบ่อน้ำมีไว้เพื่อ
โอ้ยแหลก
ทำ ไมแม่งเรียกคุณเมย์วะทำไมอยู่ที่บ้านแม่งเรียกไอเมย์วะ
นี่ทำแบบนี้นะ
ทำแบบนี้นะเธอด้วย
เธอต้องรัก
ทำรอบๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้มีหมาบางคนมันลอกเลียนแบบบ้านนะ
ใครวะใหญ่รู้นะเว้ย
เด็กบ้า
กูจะไปต่อยเนี่ย
อนิเมะน่ะ
ใครวะ
มันชอบเล่นกับผมแล้วเลียนแบบบ้านผม
อ้าวพูดงี้ก็สวยดิ
มาครับ
อ้าวไม่ยอม
ผมเรียนมวยมานะ
ยอม อันนี้มันใช้เครื่องผมนะฮะเล่นแล้วใช้เครื่องมันถ่ายมันจะได้เอาลงนะฮะ เข้าใจไหมทุกคนท่านผู้ชมเข้าใจผมนะ
นี่ผมจะได้เป็นแบบนี้นะ
แล้วก็ใคร
มัน
ง่ายๆคือวางเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วค่อยตัดตรงมุมบ้านนะคะ
ใช่ แล้วผมจะทำอะไร
ใครเป็นคนออกแบบบ้านนี้กันแน่เนี่ย
ไอ้นี่ไงไอ้คนที่สร้างอยู่นี่แหละ ส่วนไอ้คนที่ลอกเลียนแบบก็ไอ้คนที่ถือกล้องอยู่นี่แหละ
อ้าว เหมือนบ้านไม่เท่ากันเอาใหม่
อ้าว
เอ้า
ตัดคลิปเลยท่านผู้ชมเขารอนะเพราะมึงอะ
ตัดยังไงวะ
ตัดเนี้ย
อย่าพึ่ง
เริ่มแล้ว
ในเมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต้องวางหมูเข้าไปทำหาอะไรเดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอก
หมูมันชอบบ้านไง
เมื่อกี้ผมท
เฮ้ยบ้านสวยดีนะ
ำบ้านไม่เท่ากันนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่า ผมตาเขไปหาหมอทุกๆเดือน
แหลกแหลกเอาแหลกเอาแหลกเห็นไหมบอกแล้วเครื่องผมไม่ดี
ใช่ เครื่องผมคนถ่ายนะ เดี๋ยว
โอ้ยแหลกว่ะ
เจอบ้านผมแล้วจะร้องไห้นะครับ
ไม่ร้อง
ต้องทำมานูนแบบนี้ นูนขึ้นมา หนึ่งบล็อก
เฮ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ทำได้เปล่า
นูนขึ้นมาหนึ่งบล็อกแล้วกัน แล้วแต่นี่บ้านผมถือว่าสวยนะ
สำหรับ
เพ
จินตนาการของมัน
ราะมันแบบว่ามีคนเลียนแบบบ้านผมไง นี่เราจะได้ออกมารูปทรงแบบนี้ เราจะได้ออกมารูปทรงแบบนี้นะ โอเคครับ นี่ซูมเข้าไปซูมไปเอาออกมาออกมา ได้แล้วนะครับโอเคเราก็เดินเข้าไปในบ้าน เปลี่ยนพื้นบ้านเอาเดินเอง แหลกนิดนึงนะครับผม
เกิดเอง
โทรศัพท์น้องนะ
แม่งกะ
กะโหลก
อ้าว พูดงี้มึงเหมือนคนแบบเหมือนโดนว่าตัวเองเลยเหมือนโดนว่า
เปลี่ยนพื้นไม้ใครจะเอาสีอะไรก็ได้นะแต่ผม
อ่าฮะแต่เราเขาเปลี่ยนสีเสร็จกันนะคะขอตัดก่อนนะคะ
แต่ กด
กลับมากันต่อสำหรับปูบ้านเสร็จนะคะ
ปูพื้นเสร็จแล้วนะครับผมก็จะตกแต่งในบ้าน
ตบ
ตกแต่ง
ตกแต่งครับตบตบครับ ผมใส่ตรงนี้ใส่
ใส่ตรงมุมห้อง
มุมบ้านเลย
มุมห้อง
ไม่ นะครับแล้วผมก็จะเอากระจกมา ไม่ใช่ครับผมจะเอาพวกนี่หนังสือที่คราฟได้แล้วผมปกติผมเริ่มมานะครับจะคราฟหนังสือก่อน ไม่มีอะไรทำจริงๆผมจะไว้อย่างงี้
ข้ามหนังสือแต่ก็ไม่เคยอ่าน
มันอ่านได้ก็ดีครับ
<laughs>
แม่มึงถือดีๆ นี่ครับผม
มึงไม่ถือเอียงหรอก
นี่ผมไว้อย่างนี้นะ
ชิงนะ
ส่วนในตรงที่ว่างผมจะทำงี้
ทำอะไรอ่ะ
ดูนะครับ
ดูอยู่
เดี๋ยวบอกนะจะเอา TNT
ไหนกล่องคราฟวะ
อ้าว ไอ้นี่
นี่ครับผมจะเอาพวกอันนี้มา
ไอ้นี่มา
เอาเฮ้ยมันไม่เห็นนี่หว่า
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
มึงรู้เหรอ
วางผิดครับวางผิด เอานี่นี่ นี่1 2 3เตาบ้านผมเยอะผมใช้เยอะ ถามน้องผมก็ได้
กลิ่นบุหรี่ชัดมาก
วันหนึ่งเนี่ยเหล็กนี่เผาไม่ทัน
ก็ต้องใช้เตาประมาณ10 อัน
ใช่ครับ
เพราะหินแม่งเยอะจัด
และตรงนี้ตรงนี้มันต้องมีกล่องคราฟอยู่ตรงกล่องหนึ่งนะนี่ ผม บ้านหนึ่งนี่อยู่กันประมาณ4 คนนะเนี่ยไว้อย่างนี้เลย
ยอมเลิกผมซะด้วยนะ
แล้วถ้าไม่มีใครใช้เลยอะ
ไม่มีใครใช้ก็ไม่รู้ครับ
แล้วถ้ามีคนใช้แค่คนเดียวอะ
มันเป็นโกดังเก็บของไม่ใช่อะไรหรอก
อ้าวไหนบอกเป็นบ้านอะ
อ๋อบ้านก็บ้านครับ ไว้แม่งเงี้ยครับเนี่ยบ้านผม
อ้าวบ้านแล้วเตียงหายไปไหนอะ
มัน อย่ารีบครับ
อ้าวกล่องทำไม
วางผิด
อ้าว
ขอโทษ
แม่งช่องว่างไม่มีเท่าไหร่ช่องไม่ใช่แค่ช่องนี้ช่องเดียวเว้ย
มึงรอแป๊บนึงดิ
<laughs> นั่นแหละมันอับตัว
เนี่ยบ้านผมแม่งเล่นกันทีนึงนะ 4-5 คนน่ะ
4 คน
นั่นแหละ
สาม
สี่ครับเพราะมันมีสี่คนเอากระจกเอากระจกนี้ก็ได้เอานี้ก็ได้นะ
โกง
เหมือนมันแบบเป็นคุกอะ
คุกไว้ขังใครเหรอ
แต่บ้านผม
น่ะโห บอกแล้วให้ใช้กระจก
กระจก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 
ไอ้เฮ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 ้
พ่อไง
สัส
แสงเยอะมาก
มอง คุณไม่ได้เปิดแฟลชใช่ไหม
ไม่ได้เปิดครับ
ไม่แสงหมายถึงแสง
เดี๋ยวรออ่านหน้าจอตัวเองให้ได้ก่อนนะครับคุณจะได้ดูแบบ
รอผมวางกระจกเสร็จก่อน
ยังไม่ถึง
กลับมากันต่อนะครับ
กลับมากันต่อ
จะเห็นไหมแบบนี้เดี๋ยวดูผมจะทำอะไรต่อ
มันก็เหมือนบ้านธรรมดา โคตรแสนธรรมดา
อ้าว
มึงรอแป๊บหนึ่งดิ
กล้องอยู่ทางนั้นเหรอ
เอาไม้ขาวเดือ
เงาไม้ขาวไม่สวย
เอาไว้งี้ไว้รอบๆเลยอ่ะ ผมจะไว้รอบๆเลยนะ
รอให้ไว้ก่อนเสร็จนั้น
กลับมากันต่อนะครับแต่ผมก็นี่เห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ครับเห็นแบบนี้
โอ้พระอาทิตย์สวยมาก
เออพระอาทิตย์สวยจัง
แล้วคุณก็ทำงี้ค่ะต่อครับ
ห้ามตัดนะ
ทำไมไม่สวยอะ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
<laughs> บ้านทรงแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ เขาเจอแฮมเบอร์เกอร์
เดี๋ยวก็สวยเอง
มันอาจจะทำไมสร้างแบบใน save นี่ไม่สวยสวยแต่มาพอมาแบบออกกล้องนี้ทำไมมัน
ดูขี้เหร่ดูเละๆ
เออขี้เหร่มากเลยแหละ
อาย
อย่ามองกล้อง
อุ้ย อุ้ย
ผมบอกแล้วว่าเครื่องผมดีจัด
ดีจนค้างครับ
มันยังเปลี่ยนไม่ได้อีกอะ
ถึงมันจะสร้าง save แบบนี้แต่ไงผมก็ลบ save มันอยู่ดี ผมล้อเล่นผมไม่ลบหรอกเดี๋ยวโดนแม่งต่อย
เดี๋ยวเจอคลิปเรือผมเอา
นั่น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 
No <laughs>
พังพังพัง
มือลั่นเหรอ
โอ้พังพังพัง
มัน
นี่ครับ
เหมือน
ก็จะออกเป็น
บ้านผม
บ้านคนจีนเลยอะ
เออใช่เหมือนบ้านคนจีนเลย
บ้านคุณจีอาเข้าไปดู
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูในบ้าน
ดูข้างในบ้านนะ นี่ครับ ดู
มีเตาเผาเตาผิง
โอเค
บ้านแคบจัง
ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
หาแค่นี้นะคะบ๊ายบาย